สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของบทที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติด้วยโปรแกรม SPSS for Windows เวอร์ชันยี่สิบแปด การหาช่วงความเชื่อมั่นนะในคลิปนี้ก็ช่วงความเชื่อมั่นของนะมิวหนึ่งลบมิวสอง คำสั่งที่ใช้ก็ analyze compare mean independent sample t-test นะประชากรสองชุดเป็นอิสระต่อกันนะการหาช่วงความเชื่อมั่นมิวหนึ่งลบมิวสองต้องทำยังไงบ้างมาดูกัน หัวข้อ สี่จุดสองนะอันนี้เป็นเนื้อหาทางทฤษฎีนะ การหาช่วงความเชื่อมั่นหนึ่งลบอัลฟาคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของผลต่างมิวหนึ่งลบมิวสองนะหลักการทางทฤษฎีนะประชากรสองชุดอิสระต่อกันนะประชากรสองชุดไม่อิสระต่อกันนะพูดง่ายข้อมูลเป็นคู่ อันนี้ก็จะอยู่ในคลิปต่อไปนะในหัวข้อนี้นะเราศึกษากรณีประชากรสองชุดอิสระต่อกัน หมายถึงหัวข้อ สี่จุดสอง เนี่ยนะ มีขั้นตอนการทำงานแบบนี้ก็คือ สุ่มตัวอย่างนะประชากรสองชุดนะประชากรชุดที่หนึ่ง สุ่มตัวอย่างขนาด เอ็น หนึ่ง ประชากรชุดที่สอง สุ่มตัวอย่างขนาด เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ สุ่มตัวอย่างแล้วหาค่า x bar หนึ่ง x bar สอง หาค่าความแปรปรวนตัวอย่าง เอส หนึ่ง กำลังสอง เอส สอง กำลังสอง ในกรณีไม่รู้ค่าซิกมาถ้ารู้ค่าซิกมาก็ใช้ซิกมาไปนะเลือกใช้สูตรสถิติให้ตรงตามเงื่อนไขคำว่าเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขทางทฤษฎีนะเนื้อหาในห้องบรรยายนั้นน่ะนะจะมีการสอนว่าการแจกแจงค่าสถิติต่างๆนั้นน่ะควรจะใช้ตัวแปรสุ่ม Z หรือควรจะใช้ตัวแปรสุ่ม T ในคลิปนี้นะเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม SPSS ก็จะเอาข้อสรุปทางทฤษฎีนะมาอธิบายคร่าวๆแบบนี้ ข้อหนึ่งนะตัวอย่างขนาดใหญ่นะ เอ็น หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ และ เอ็น สอง มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ แยกให้ชัดเจนนะนี่นะภาษาคณิตศาสตร์พูดชัดเจนแล้วข้อหนึ่งตัวอย่างขนาดใหญ่นะ ข้อสองตัวอย่างขนาดเล็กเห็นไหมนี่ใช้คำว่าหรือนะใช้ภาษาคณิตศาสตร์ชัดเจนเลยนะ หัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะพอตัวอย่างขนาดใหญ่ละนะ ประชากรสองชุดนะมีการแจกแจงปกติหรือไม่ปกติก็ได้นะ และรู้ค่าความแปรปรวนทั้งคู่ ช่วงความเชื่อมั่นของมิวหนึ่งลบมิวสองจะมีค่าระหว่างนะขอพูดย่อๆนะ x bar หนึ่งลบ x bar สองบวกลบเนี่ยตัวนี้ลบตัวนี้บวกเห็นไหม ค่า z จากตารางนะคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบนอันนี้เนื้อหาทางทฤษฎีเขาเรียกว่า ส่วนเบี่ยงเบนของตัวแปรสุ่ม x bar หนึ่ง ลบ x bar สองนะแต่ว่า ในเรื่องของช่วงความเชื่อมั่นก็เอาผลมาใช้เลยนะ x bar หนึ่งลบ x bar สองบวกลบค่า z จากตาราง คูณด้วยส่วนเบี่ยงเบน หัวข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ย ประชากรสองชุดเนี่ยแจกแจงปกติหรือไม่ปกติก็ได้นะ ไม่รู้ค่าความแปรปรวนให้แทนซิกมาด้วย s เพราะฉะนั้นสูตรสองสูตรนี้เหมือนกัน นะเพียงแต่ว่ารู้ซิกมาก็ใช้ไป ไม่รู้ซิกมาก็ใช้ s ทั้งคู่นะ ทั้งซิกมาหนึ่งซิกมาสองนะแทนด้วย เอส หนึ่ง เอส สอง ได้เลย อันนี้สำหรับกรณีตัวอย่างขนาดใหญ่ ต่อไปตัวอย่างขนาดเล็กนะ เอ็น หนึ่ง น้อยกว่า สามสิบ หรือ เอ็น สอง น้อยกว่า สามสิบนะก็มาดูก่อนว่านะตรงกับหัวข้อ สองจุดหนึ่ง ไหม นะประชากรแจกแจงปกติ รู้ค่าความแปรปรวน ใช้สูตรเดียวกันนะ x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง บวกลบ ค่า z จากตารางคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบน ก็แปลว่าสามสูตรที่เห็นตรงหน้าขณะนี้ สูตรเดียวกัน หัวข้อ สองจุดสอง นะ ประชากรสองชุดแจกแจงปกติ ไม่รู้ค่าความแปรปรวนนะตรงนี้นะไม่รู้ค่านะ ก็แยกเป็นสองกรณีนะไม่รู้ค่านั้นน่ะนะ ถ้าพูดแบบสอบนะตอนสอบดูว่าโจทย์กำหนดให้ความแปรปรวนเท่า หรือความแปรปรวนไม่เท่า นะแต่ถ้าไม่ใช่การสอบนะไปการทำงานจริงๆแล้วนะจบจากวิชานี้แล้วไปทำงานเองละ นะเดี๋ยวจะสอนวิธีตรวจสอบว่าความแปรปรวนเท่าหรือไม่เท่าดูยังไง ในทีนี้ก็ นะพูดตามทฤษฎีกันนะว่า ถ้าความแปรปรวนเท่ากันให้ใช้สูตรนี้ x bar หนึ่งลบ x bar สองบวกลบค่า t จากตารางคูณ เอส พี ตัวแทน ส่วนเบี่ยงเบนนะตัวแทนความแปรปรวนนะ pool variance นะตัว p ก็ย่อมาจาก pool variance นะ คูณด้วย square root หนึ่งส่วน n หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n สอง เบื้องหลังตัวนี้มาจากเนื้อหาทางทฤษฎีทั้งนั้นนะแต่ว่าในที่นี้เอาผลที่สรุปไว้แล้วมาสรุปเป็นสูตรให้เห็น เพราะฉะนั้นกรณี ความแปรปรวนเท่ากัน ให้หาตัวแทนความแปรปรวน เอส พี กำลังสอง เสร็จแล้วก็มาแทนค่าในสูตรนี้นะ เอส พี คูณ square root ตัวนี้ ระดับขั้นความเสรีนะเนื่องจากใช้ตัวแปรสุ่ม t ระดับขั้นความเสรีก็ เอ็น หนึ่งบวก เอ็น สองลบสอง นะถ้าตรวจสอบแล้วนะหรือว่าโจทย์กำหนดว่าความแปรปรวนไม่เท่า ให้ใช้สูตรนี้ก็คือ x bar หนึ่งลบ x bar สอง บวกลบ ค่า t จากตาราง คูณด้วยส่วนเบี่ยงเบนก็คือ square root s หนึ่งกำลังสองส่วน n หนึ่งบวกด้วย s สองกำลังสองส่วน n สอง นะอันนี้ก็มีสองสูตรให้เลือกใช้นะ ความแปรปรวนเท่ากันใช้สูตรนี้ ความแปรปรวนไม่เท่ากันใช้สูตรนี้ โปรแกรม SPSS มีสูตรสูตรสองสูตรนี้ให้ใช้งาน นะเหลือแต่ว่า เราตัดสินใจให้ดีว่านะ ถ้าจบแล้วไปทำงานเอง นะตรวจสอบว่าความแปรปรวนเท่ากันทำยังไง เดี๋ยวอธิบายข้างหน้านะ ความแปรปรวนไม่เท่ากัน ดูตัวเลขตรงไหนนะ แล้วก็ระดับขั้นความเสรีของสูตรที่สองนะใช้สูตรนี้นะ โปรแกรม SPSS จะวิเคราะห์ข้อมูลนะ ภายใต้เงื่อนไข สองจุดสอง นะเหลือแต่เราเลือกใช้ให้เป็น ข้อสรุปที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้เนี่ยนะเป็นการทำงานทางทฤษฎี สรุปเนื้อหาสรุปสูตรให้ฟังทั้งหมดเลยนะ แต่โปรแกรม SPSS นะในการหาช่วงความเชื่อมั่น ของมิวหนึ่งลบมิวสองนั้นนะนะ ประชากรปกติหรือไม่ปกติก็วิเคราะห์ได้นะสุ่มตัวอย่าง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ก็สร้างแฟ้มข้อมูลนะ โปรแกรม SPSS ก็จะทยอยคำนวณ x bar สองตัว นะความแปรปรวนสองค่านะ ถ้านะประชากรสองชุดความแปรปรวนเท่ากัน โปรแกรม SPSS ก็คำนวณช่วงความเชื่อมั่นโดยใช้สูตรนี้ นะถ้าความแปรปรวนไม่เท่ากันนะ โปรแกรม SPSS ก็คำนวณค่าช่วงความเชื่อมั่นโดยใช้สูตรนี้ แต่จริงๆแล้วนะพิมพ์ให้เราดูทั้งคู่เลย เหลือแต่ตัวเราเองตัดสินใจว่าจะเอาตัวเลขไหนไปสรุปใช้งานกันเนี่ย อ่ะมาอ่านหมายเหตุกันนิดนึงนะ การตัดสินใจว่าความแปรปรวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันนั้นน่ะ ให้ดูว่าเลขหนึ่งอยู่ในช่วงความเชื่อมั่นของอัตราส่วนความแปรปรวนไหม นะ ถ้าเลขหนึ่งอยู่ในช่วงนี้ก็มีความหมายแฝงว่าความแปรปรวนสองตัวเท่ากัน นะ แต่การทำงานทางด้านสถิตินะก็มีตัวเลขอื่นที่ใช้สรุปผลได้ด้วย เดี๋ยวไปดูตอนวิเคราะห์จริงก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่ใช้สรุปผลว่าความแปรปรวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันดูยังไง การหาช่วงความเชื่อมั่นหนึ่งลบแอลฟาคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ของผลต่างของค่าเฉลี่ย มิวหนึ่งลบมิวสองเนี่ยนะ สุ่มตัวอย่างน้ำหนักของผงซักฟอกนะที่ผลิตโดยเครื่องจักรนะเครื่องที่หนึ่งสุ่มตัวอย่างขนาดเก้าได้ข้อมูลมาแล้ว นะ เครื่องที่สองสุ่มตัวอย่างขนาดสิบหกได้ข้อมูลมาแล้ว ให้หาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ มิวหนึ่งลบมิวสอง อันนี้เป็นการทำงานทางทฤษฎีนะคำนวณค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ความแปรปรวนเท่ากันแต่ไม่รู้ค่า นะก็ใช้สูตร x bar หนึ่งลบ x bar สองบวกลบค่า t จากตารางนะ คูณ เอส พี นะ เอส พี มีสูตรนี้นะ เราก็คำนวณตามขั้นตอนเลย เอ็น หนึ่ง x bar หนึ่ง s หนึ่ง เอ็น สอง x bar สอง s สอง อันนี้เป็นการเรียนทางทฤษฎีก็คำนวณเร็วนะให้ค่ามาแล้ว ในสูตรนี้หา x bar หนึ่ง ลบ x bar สองนี่คำนวณเตรียมไว้ละ ตัวแทนความแปรปรวนนะ เอส พี กำลังสองแทนค่าสูตรคำนวณมาแล้วนะ แต่ในสูตรเขาใช้ เอส พี ก็ถอดรูทกัน นะ ช่วงความเชื่อมั่นนะ เราก็ไปหาค่านะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัลฟาจุดศูนย์ห้า อัลฟาส่วน สองจุดศูนย์สองห้า เปิดตารางกระดาษละ เสร็จแล้วก็มาแทนค่านะค่า t จากตารางคูณ เอส พี คูณ square root นะหนึ่งส่วน เอ็น หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน เอ็น สอง แทนค่าครบหมดแล้วได้ตัวนี้ นะเสร็จแล้วก็มาแทนค่า x bar หนึ่งลบ x bar สอง บวกลบค่า t จากตารางคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบน อันนี้เป็นการทำงานทางทฤษฎีนะช่วงความเชื่อมั่นมิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดสามแปดหกห้า กับ เก้าจุดหกสามหกเก้า โปรแกรม SPSS คำสั่งที่ใช้คือ Analyze Compare Mean Independent Sample T-test การสร้างแฟ้มข้อมูลนะมีตัวแปรจำแนกกลุ่มนะโค้ดนะเครื่องจักรเครื่องที่หนึ่งก็เลขหนึ่งเครื่องจักรเครื่องที่สองก็รหัสเป็นเลขสองข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างแฟ้มข้อมูลนะแฟ้มนี้สร้างไว้แล้วนะชื่อว่าตัวอย่างที่เจ็ดไปดาวน์โหลดมาทำงานต่อเนื่องได้เลยนะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคำสั่งที่ใช้ในการหาช่วงความเชื่อมั่นมิวหนึ่งลบมิวสองก็คือ analyze compare mean independent sample t-test ขั้นที่หนึ่งสร้างแฟ้มข้อมูล เลือกคำสั่ง analyze compare mean independent sample t-test และคลิกเลือกละนะการเลือกตัวแปรนะตัวแปรที่ต้องการวิเคราะห์ข้อมูลเราก็คลิกที่ตัวแปร x เสร็จแล้วก็ย้ายข้างมานะต้องคลิกที่ x นะแล้วก็คลิกลูกศรแล้วย้ายข้างมาละเลือกตัวแปรที่ต้องการวิเคราะห์แล้วนะถัดไปนะระบุกลุ่มที่ต้องการวิเคราะห์นะย้ายตัวแปรโค้ดมาไว้ที่ช่องนี้นะก็คือเลือกตัวแปรคลิกลูกศรมาที่นี่นะนะมาอ่านหนังสือกันนิดนะเพราะนี่เป็นภาพนะบอกนำ pointer นะมาไว้ที่ช่องนี้นะเสร็จแล้วก็คลิก define group นะเนื่องจากแฟ้มนี้มันมีแค่สองกลุ่มนะมันก็เลยเตรียมเลขหนึ่งเลขสองมาให้เรานะถ้ามีหลายกลุ่มก็ต้องนะเลือกเองว่าต้องการเอากลุ่มย่อยไหนมาทดสอบนะคลิกเลือกแล้วนะกลุ่มที่หนึ่งรหัสเป็นหนึ่งกลุ่มที่สองรหัสเป็นสองนะที่โปรแกรมพิมพ์ให้ก็คือแฟ้มนี้มีสองกลุ่มค่า default ก็เลยเตรียมไว้ให้คลิก continue ตัวเลขนี้เปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้เป็นเครื่องหมายคำถามก็ตัวแปร x เนี่ยตัวแปรจำแนกกลุ่มเลือกและกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองมาคลิกโอเคนะผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะกลุ่มที่หนึ่งตัวอย่างขนาด เก้า x bar หนึ่ง หกสิบสี่ s หนึ่ง ห้าจุดเก้าแปดนะ s root n หนึ่งจุดเก้าเก้านะกลุ่มที่สองตัวอย่างขนาด สิบหก x bar สอง ห้าสิบแปดจุดเก้าเก้านะ s สองก็ ห้าจุดศูนย์ศูนย์นะตัวนี้ standard error mean นะ s สองส่วน root n สองได้ตัวนี้ อันนี้ก็นะบางส่วนตารางนะเดี๋ยว นะไปดูหน้าถัดไปก็ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนะ ยังให้คำแนะนำเหมือนเดิมนะตารางอาจจะยาวเป็นแนวนอนแนะนำให้ transpose เป็นแนวตั้งนะจะได้เห็นง่าย ผลการคำนวณทั้งหมดอันนี้อธิบายแล้วนะ x bar หนึ่งนะ n หนึ่ง x bar หนึ่ง s หนึ่ง s หนึ่ง หารด้วย root n หนึ่งตัวนี้ n สอง x bar สอง s สอง s สอง หาร root n สอง ตาราง Independent Sample T-test เนี่ยคอลัมน์แรกใช้สรุปผลกรณีความแปรปรวนเท่า คอลัมน์ที่สองใช้สรุปผลกรณีความแปรปรวน ไม่เท่าเห็นไหม โปรแกรม SPSS คิดเลขให้เราทั้งสองแบบเลยเหลือแต่ว่าเลือกเราเป็นคนเลือกใช้ว่าจะใช้ผลในคอลัมน์ไหนนะ และนี่ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะมาอ่าน output ทีละบรรทัดกัน F คำนวณ นะเดี๋ยวค่อยดูว่าสรุปยังไง significant นะ one tail หรือ two tail เดี๋ยวอธิบายต่อ T คำนวณนะระดับขั้นความเสรี T คำนวณในที่นี้เนี่ยนะยังไม่ใช้ในเรื่องของการ นะวิเคราะห์หาช่วงความเชื่อมั่นนะ T D F significant นะสี่บรรทัดนี้ ในบทนี้เนี่ยเป็นเรื่องช่วงความเชื่อมั่นเรายังไม่ใช้งานกันนะ mean difference ก็มาจาก x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง ตัวเลขตรงกันเห็นไหม standard error difference เนี่ยอันนี้ก็ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x bar หนึ่ง ลบ x bar สองนะ เราเลือกใช้กรณีความแปรปรวนเท่านะหรือเลือกใช้กรณีความแปรปรวนไม่เท่า ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งลบมิวสองนะ ถ้าความแปรปรวนเท่ากันใช้ตัวเลขสองตัวนี้ ถ้าความแปรปรวนไม่เท่ากันใช้ตัวเลขสองตัวนี้ นะถ้าโจทย์กำหนดให้ว่าความแปรปรวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราก็เลือกได้ทันทีนะ แต่ถ้าไปทำงาน มาดูเกณฑ์ในการเลือกกัน ตารางอันนี้ก็นะเราไม่ได้เรียนกันในตัวสถิติต่างๆเหล่านี้นะก็ขอข้ามไป นะ การนำผลการคำนวณของ SPSS นะต้องตรวจสอบก่อนว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดเท่ากันหรือไม่นะ ถ้าความแปรปรวนเท่ากันนะใช้ตัวเลขคอลัมน์แรก ถ้าความแปรปรวนไม่เท่ากันใช้ตัวเลขในคอลัมน์ที่สอง วิธีตรวจสอบว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดเท่ากันหรือไม่ ตัวนี้เน้นอีกทีนะ จะใช้หรือไม่ใช้ดูหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละ มหาวิทยาลัยนะ ถ้ามีการใช้นะ Levene Test วิธีสรุปผลก็ทำแบบนี้ F คำนวณนะมากกว่าค่าจากตาราง หมายถึง F คำนวณตัวนี้นะ ตัวเลขเล็กๆเนี่ยนะ ศูนย์จุดแปด นะ ถ้า F คำนวณมากกว่าค่าจากตารางก็ นะ ปฏิเสธสมมติฐานนะ หรือถ้า one tail significant น้อยกว่า alpha อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบสมมติฐานนะนะ เพราะจากตารางเนี้ยนะเราใช้ค่า f นะเรียกว่า f คำนวณนะ แล้วก็ one tail significant เพราะการสรุปผลนะให้ดูค่า Levene นะ ศูนย์จุดสามแปด นะ มากหรือน้อย นะ ศูนย์จุดสามแปด นะ ไม่น้อยกว่า อัลฟาจุดศูนย์ห้า นะก็สรุปว่าความแปรปรวนสองชุดมีค่าเท่ากัน นะอันนี้ จะใช้ Levene Test ก็ดูหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละมหาวิทยาลัยนะ อันนี้แนะนำวิธีสรุปผลว่า นะถ้า significant น้อยปฏิเสธ แต่ตอนนี้มันไม่น้อยนะก็เลยยอมรับว่าความแปรปรวนประชากรสองชุด เท่ากัน ความแปรปรวนประชากรสองชุดเท่ากัน นะก็เลยใช้ตัวเลขนะช่วงความเชื่อมั่น นะ มิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่างใช้ตัวเลขคอลัมน์นี้นะความแปรปรวนเท่ากัน หลักสูตรการเรียนการสอนนะบางที่ก็ใช้ช่วงความเชื่อมั่นของอัตราส่วนความแปรปรวน ซิกมาหนึ่งกำลังสองซิกมาสองกำลังสองมีค่าระหว่างอะไรนะ ถ้าเลขหนึ่งมีค่าในช่วงความเชื่อมั่น เราก็สรุปได้ว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดมีค่าเท่ากัน นะคำแนะนำตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละตำรานะ อ่ะมาอ่านหนังสือกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นหมายเหตุครั้งที่สองนะการสรุปผลว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดเท่ากันจริงหรือไม่ นะ ตำราบางเล่มใช้ ช่วงความเชื่อมั่น ตำราบางเล่มใช้ Levene Test แบบเมื่อกี้นี่นะ การตรวจสอบว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดเท่ากันหรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญแอลฟานะ ให้หาช่วงความเชื่อมั่นอัตราส่วนความแปรปรวนนะ ถ้าหนึ่งอยู่ในช่วงความเชื่อมั่นอัตราส่วนความแปรปรวน สรุปได้ว่าความแปรปรวนสองตัวเท่ากัน ในที่นี้ช่วงความเชื่อมั่นนะอัตราส่วนความแปรปรวนคือ จุดสี่สี่ กับ ห้าจุดแปดเจ็ด เลขหนึ่งอยู่ในช่วงนี้ ก็เลยสรุปผลว่าความแปรปรวนประชากรสองชุดมีค่าเท่ากัน นะ สูตรช่วงความเชื่อมั่นอัตราส่วนความแปรปรวนจะเรียนกันใน หัวข้อ สี่จุดเจ็ด นะคำว่าหัวข้อ สี่จุดเจ็ด ก็หมายถึงคู่มือโปรแกรม SPSS นะส่วนตำราเนื้อหาทางทฤษฎีก็ไปดูกันนะมีทั้งสองที่ ตัวอย่าง สี่จุดสองจุดสอง ตำบลที่หนึ่งสุ่มตัวอย่างมา สิบห้า ได้ตัวเลขมาแล้วนะปริมาณน้ำฝน ตำบลที่สองสุ่มตัวอย่างมา สิบ ได้ปริมาณน้ำฝนมาแล้วนะ สมมุติข้อมูลแจกแจงปกติ ความแปรปรวนแตกต่างกันนะการเรียนการสอนก็เรียนกันอย่างง่ายนะสมมุติความแปรปรวนแตกต่างกันละ ให้หาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อหาทางทฤษฎีนะ ความแปรปรวนแตกต่างกันก็ต้องใช้สูตรนี้ เห็นไหมไม่ต้องหา เอส พี ไม่ต้องหาตัวแทนความแปรปรวนเพราะกำหนดไปแล้วว่าความแปรปรวนแตกต่างกัน สูตรนี้เวลาเปิดตารางกระดาษนะก็ต้องหาระดับขั้นความเสรี งั้นจากตัวอย่างที่สุ่มมานะก็คำนวณเร็วขึ้นนิดนะ ตัวอย่างขนาดนะ เอ็น หนึ่ง สิบห้า เอ็น สอง สิบ x bar หนึ่ง x bar สอง ผลต่าง x bar หนึ่ง ลบ x bar สองนะ เอส หนึ่ง กำลังสอง เอส สอง กำลังสองก็กดเครื่องคิดเลขกันนะนะ เสร็จแล้วก็คำนวณนะตัวเลขนี้เรียกว่า standard error of mean นะแต่ว่า mean ในที่นี้คือ x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง นะชื่อยาวๆก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนของตัวแปรสุ่ม x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง นะ สูตรเป็นตัวชี้นำขั้นตอนการคำนวณ นะ ถัดไประดับขั้นความเสรีปัดเศษเป็น ยี่สิบสาม นะคำนวณค่าต่างๆครบแล้วนะ ก็มาแทนค่าในสูตร x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง บวกลบค่า t จากตารางคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบน นะสรุปแล้วนะ ช่วงความเชื่อมั่นนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่างนะ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองแปด อันนี้เป็นการคำนวณจริงโดยใช้เนื้อหาทางทฤษฎีนะ ต่อไปใช้โปรแกรม SPSS นะก็ต้องสร้างแฟ้มข้อมูลมีตัวแปรสองตัว ตัวแปรจำแนกกลุ่มเห็นไหมตัวแปรจำแนกกลุ่ม ตัวแปรต้องการวิเคราะห์ข้อมูลก็ตัวแปร x แฟ้มนี้สร้างไว้ให้แล้วชื่อว่าตัวอย่างที่แปด เลือกคำสั่งนะ analyze compare mean independent sample t-test เลือกแล้วก็คลิกเลย การเลือกตัวแปรนะ เลือกตัวแปร x ย้ายข้างมาไว้นะนี่เข้ามาครั้งแรกมันก็แถบสีดำอยู่ด้านบนนะแต่เลือกจริงแล้วเลือกตัวแปร x ก่อนแล้วกดลูกศรมันก็ย้ายข้างมาด้านนี้ นะเลือกตัวแปรโค้ดมาไว้ที่นี่ย้ายข้างมานะสังเกตดูยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะยังไม่ได้ระบุกลุ่ม แล้วก็คลิกนะระบุกลุ่มกันละ คลิกที่ตัวนี้นะแล้วก็คลิกที่ define group กดแล้วนะ แฟ้มนี้มีสองกลุ่มนะหนึ่งกับสองมันก็เป็นค่า default พิมพ์ให้เราล่วงหน้าแล้ว ถ้ามีกลุ่มมากกว่านี้ก็พิมพ์เองนะ อ่ะสมมุติว่าเลือกกลุ่มเสร็จแล้วนะหนึ่ง สอง คลิก continue เป็นเลขหนึ่งเลขสองแล้วเห็นไหม ตัวแปรเลือกแล้วกลุ่มเลือกแล้วรหัสประจำกลุ่มเลือกแล้ว คลิกโอเคกัน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะ ไปดูผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดในหน้าถัดไปเลยนะอันนี้ก็ตัดมาให้เห็นว่าหน้าจอเป็นแบบนี้ กลุ่มที่หนึ่งตัวอย่างขนาดสิบห้า x bar หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าสามหก s หนึ่ง จุดสี่สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวเลขนี้มาจาก s หนึ่ง หารได้ root n หนึ่ง root สิบห้านะ n สอง x bar สอง s สอง ตัวนี้ก็ s สอง หารด้วย root สิบนะ โปรแกรม SPSS นะคอลัมน์แรกความแปรปรวนเท่าคอลัมน์ที่สองความแปรปรวนไม่เท่า โจทย์กำหนดให้ใช้คอลัมน์นี้นะ ประชากรปกติอันนี้มาจากโจทย์กำหนดให้นะประชากรความแปรปรวนไม่เท่ากันเลือกใช้คอลัมน์นี้ก็ใช้เลขสองตัวนี้ สรุปช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของผลต่างก็คือมิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่าง จุดหกศูนย์ห้าหนึ่งหก ตัวเลขจากตารางเลยนะ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองแปดสี่ อันนี้ก็เป็นการหาช่วงความเชื่อมั่นมิวหนึ่งลบมิวสองนะ ความแปรปรวนเท่าหรือความแปรปรวนไม่เท่า เลือกคอลัมน์ให้ตรงกับข้อกำหนด การเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ช่วงความเชื่อมั่นนะ ในขั้นตอนที่เราเลือกตัวแปรเลือกกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะก่อนโอเคนั่นนะให้คลิกที่ Option นะ เลือกตัวแปร x กลุ่มหนึ่ง สอง นะ ถ้าโอเคเลยก็ค่า default เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า คลิก Option ก่อน นะพอคลิก Option แล้วเนี่ยสังเกตตัวนี้มัน เก้าสิบห้า เป็นค่า default อยู่ เราก็มาพิมพ์ใหม่เป็น เก้าสิบเก้า พิมพ์เสร็จแล้วก็คลิก Continue คลิกโอเค Output ตัวใหม่นะเกือบจะเหมือนเดิมทุกประการเลยนะ เปลี่ยนแค่นี้เองเห็นไหมเมื่อกี้ เก้าสิบห้า ตอนนี้เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะความแปรปรวนไม่เท่า เราก็ดูตัวเลขสองตัวนี้นะ ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งและมิวสองมีค่าระหว่าง จุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ กับ หนึ่งจุดสองเก้าเจ็ดเก้าหก เนื้อหาในคลิปนี้ก็นะวิเคราะห์ข้อมูลให้ดูสองตัวอย่างนะกรณีความแปรปรวนเท่ากัน กับกรณีความแปรปรวนไม่เท่ากัน นะประชากรสองชุดอิสระต่อกัน ในคลิปต่อไปก็จะเป็นประชากรสองชุด ไม่อิสระต่อกันนะเรียกง่ายๆก็ข้อมูลเป็นคู่นะ สำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาเอาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ